ขณะนี้ข่าวพลังมดเราเข้ามาในอยู่ส่วนของ แยกคอกงัวนะคะแล้วก็สภาพที่เห็นค่ะคือรถยนต์ไม่สามารถเดินทางเข้ามาในส่วนของแยกคอกงัวได้แล้ว ไม่ว่าจะจากเส้นทางใดนะคะ จำนวนรถที่เห็นนี่น่าจะเป็นกรณีของรถการที่ตกค้างแล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะสักครู่ก็ถ้ามีรถเข้ามาเห็นไหมคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งค่ะว่าไม่สามารถมุ่งตรงไปยัง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ค่ะแล้วก็มีสื่อมวลชนบางส่วนก็เดินทางไปยังในส่วนของทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ ทุกเส้นทางที่จะเข้ามายังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้ถูกปิดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจากในส่วนของถนนลาดดำเนินแล้วก็จากไม่ว่าจะในส่วนของทางบางลำพูหรือเสืออะไรก็ที่จะมุ่งตรงมายัง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ไม่สามารถเข้าในพื้นที่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะในส่วนนี้ก็น่าจะมีกรณีตกค้างในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่เข้ามา นี่ค่ะก็จะมีการวิ่งเพื่อย้อน ถนนอีกฝั่งหนึ่ง นะคะแต่ในส่วนของรถยนต์เนี่ยค่ะไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว ช่วงเวลาที่ไม่สามารถเข้ามาได้ตั้งแต่เริ่มเที่ยงกว่าๆแล้วค่ะที่ถูกปิดถนน นำโดยใครพอทราบไหมคะที่ไปทำเนียบ
ไม่แน่ใจ
และทางนี้ไม่มีตั้ง
ดูก็น่าจะมีเตรียมการบ้าง
ที่จะว่างั้น ในส่วนของตอนนี้ก็มีการเดินทางมุ่งตรงไปแล้วก็มีการแจ้งนะคะว่าไปในส่วนของทำเนียบรัฐบาลค่ะ ก็ในส่วนนี้เจ้าหน้าที่ยังตึงกำลังในทุกจุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเทศกิจแล้วก็คฝ.หรือนอกเครื่องแบบที่อยู่บริเวณโดยรอบทั้งหมดเลยก็ยังคงตึงกำลังอยู่ไม่มีการถอนกำลังออกไปนะคะ ขณะนี้ก็มีตาม Facebook ก็มีการแจ้งในส่วนของ ทีม vivo นะคะบางส่วนก็ถูกจับแล้วก็ถูกอยู่ ที่สน.สำราญราษฎร์ค่ะก็คงจะต้องติดตามและเช็คข่าวกันอีกครั้งนะคะ สภาพการก็อย่างที่เห็นนะคะคือรถทุกคันไม่สามารถมุ่งตรงไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้โดยมีเจ้าหน้าที่ มีการกั้น ราวเหล็กในทุกเส้นทางที่จะมุ่งตรงมายัง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะแล้วก็อย่างข้อมูลที่ก็คือมีการเดินทางไปในส่วนของทำเนียบรัฐบาลนะคะดังนั้นในส่วนของพื้นที่ตรงนี้บริเวณแยกคอกงัวก็เจ้าหน้าที่ยังตึงกำลังกันอยู่ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายนะคะก็ขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ในส่วนของบริเวณแยกคอกงัวซึ่งติดกับพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขอบคุณที่ติดตามเป็นเพื่อนกันและเดี๋ยวเราก็ตามสถานการณ์กันอีกทีนะคะขอบคุณค่ะ